สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอมอวลเลย์คลิปนี้แอดมินก็มีโมเมนต์ซึ้งๆ น่ารักน่ารักของทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเรา หลังจากที่สามารถเอาชนะโปแลนด์มาได้แบบสุดปังในนัดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ก็ต้องขอบคุณน่าจะเป็นสตาฟโค้ชของทีมชาติไทยของเราที่ได้ถ่ายโมเมนต์น่ารักแบบนี้เอาไว้ หลังจากจบเกมบีมเธอก็ร้องไห้ด้วยครับ อาจจะด้วยเพราะว่าก่อนหน้านี้เธอเล่นไม่ค่อยออกแล้วก็ช่วยทีมไม่ค่อยได้ แต่มานัดนี้ฟอร์มเธอถือว่าดีขึ้นครับ แล้วช่วยทำแต้มไปได้ถึง สิบ แต้มเลย ก็คงจะกดดันเป็นธรรมดาครับ นี่แหละครับ นักกีฬาเขาทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจกันแบบสุดๆ แล้วจริงๆ นี่จึงเป็นสาเหตุที่ต้องช่วยให้กำลังใจสาวไทยของเรากันหนักๆครับ วิ่งรับบอลขุดบอลจนเข่าแดงเลยครับสำหรับบีม ซึ่งก็มีโมเมนต์อีกน่ารักโมเมนต์หนึ่งก็คือชัชชุอรโมกศรีได้เข้ามาช่วยดูแลบีมถอดรองเท้าถุงเท้า ให้กับบีมพิมพิชยาก๊กรัมย์ด้วยครับ น่ารักมากๆเลยบุ๋มบิ๋มดูแลพี่บีมดีงามสุดๆไปเลยครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะครับที่เราได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักหรือว่าจะเป็นโมเมนต์ซึ้งที่ทำให้เราได้เห็นเลยครับว่านักกีฬาเขาทุ่มเทสุดตัวจริงๆการไปเล่นอยู่ในนามทีมชาติแน่นอนนะครับว่าเป็นที่จับจ้องแล้วก็เป็นที่พูดถึง ดังนั้นก็ขอให้ส่งกำลังแรงเชียร์แรงใจให้สาวไทยของเราทุกคน ทุกคนสู้อย่างเต็มความสามารถแล้วจริงๆครับ ยินดีกับความสำเร็จในการชนะโปแลนด์ครับ